สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาแก้ผมหงอกโดยสมุนไพรธรรมชาติค่ะ ส่วนผสมก็จะมี กานพลู 2 ช้อนชา เปลือกหอม 1 ถ้วย แล้วก็ชาดำ 2 ถุง แล้วก็น้ำอีก 200 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็ต้มให้เดือดอ่อนๆ เป็นเวลาประมาณ 15 นาที หรือกว่าสมุนไพรของเราจะออกเป็นสีเข้มๆ นี่ค่ะ สมุนไพรของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองเพื่อเอาน้ำสมุนไพรออก จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นก่อน เมื่อเย็นแล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลองใช้ เราต้องสระผมให้สะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆ สระผมให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้น้ำยาที่เราทำ ไว้ สังเกตไหมว่าเราจะมีงอกตรงนี้ <laughs> น่าอายจัง เราก็จะมีงอกบริเวณตรงนี้เราก็จะทา เราก็จะฉีดน้ำยาลงไปให้ทั่ว หนังศีรษะของเรา ฉีดไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็นวดด้วย สูตรนี้จะได้ผลหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทาง เป็นทางเลือกสำหรับ ใครที่สนใจวิธีแบบธรรมชาติ เราก็จะลงไปด้วยกัน เดี๋ยวแต่ถ้ามันได้ผลยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทดลอง ทำสีได้แต่ประมาณ2อาทิตย์สีก็จะหลุดละ วิธีนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งวิธีที่เราจะ ลองใช้ดู อีกอย่างมันก็เป็นสมุนไพร 100% ซึ่งไม่เป็นผลเสียต่อ สุขภาพหรือว่า ร่างกายของเราอยู่แล้ว เพื่อนๆสามารถ ไปลองทำได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหา เรื่องหงอก ก็หลังจากที่เรานวดฉีดจนทั่วหนังศีรษะแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง จากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่า ไม่ต้องใช้แชมพูอีกนะคะก็สามารถ ใช้ครีมนวดบริเวณปลายผม ได้จากนั้นก็ล้าง เราต้องฉีดให้ทั่วนะคะ เมื่อทาจนทั่วแล้วเราก็จะทำการนวดประมาณ10นาทีนะคะจากนั้นก็คลุมด้วยพลาสติกแรปหรือว่าหมวกคลุมผมก็ได้ค่ะเป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมง มาแล้วค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา หมักผมทิ้งไว้แล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหงอกของเราเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเหมือนมันเป็นสีน้ำตาลขึ้นนิดนึงนะเพื่อนๆว่าไหม ว่าไหม เพราะตอนแรกมันจะออกขาวกว่านี้ อันนี้เหมือนน้ำตาลขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบเข้มขนาดนั้นแต่ก็คือน้ำตาลอ่อนๆ แต่ฝั่งนี้จะขาวกว่านิดหน่อย แต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นน้ำตาลอ่อนๆซึ่งจากตอนแรกมันจะออกขาว มันอาจจะเป็นที่น้ำยาชนิดนี้มันอาจจะมาช่วยเคลือบสีผมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นการทำสีผมแบบ วิธีธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องใช้ สีย้อมผม ในการใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอเคนะและอีกอย่างก็เป็นวิธีธรรมชาติเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆแนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ2ครั้งอย่างน้อย อย่างน้อยอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือใช้ครั้งแรกเดี๋ยวถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วดีขึ้นยังไงเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะคะ